ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่ที่อินเดียอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีงานสักคิ้วของผู้บริหารที่อินเดียค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสักคิ้วผู้ชายของอินเดียเนี่ยที่คิ้วมีความหนาเข้มดำ แล้ววันนี้เขาจะสักหนวดด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์รีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้สักคิ้วผู้ชายไปแล้วหนึ่งข้าง เดี๋ยวให้ดูว่าสีของคนอินเดียที่มีความดำนะคะ แล้วก็มีความเข้มมากๆเนี่ย เราจะสักยังไงให้สีเหมือนกับขนคิ้วจริงของเขา และเหมือนกับเส้นผมของเขานะคะ วันนี้ผู้บริหารท่านนี้รีวิวลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ แต่ดูมีความหล่อเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังว่าใช้สีอะไรและใช้เข็มอะไรบ้างค่ะ ให้ดูก่อนนะคะว่าเคสนี้อ่านี่อันนี้ใช้สีที่เป็นแบรนด์วาเลนติน่านะคะ ดูดูดูคิ้วเดิมของเขาอาจารย์อาร์ตถ่ายรูปคิ้วเดิมไว้ไหมคะ
ถ่ายฮะ
อ่าโอเคนี่ อันนี้อาจารย์อาร์ตสร้างสรรค์ทรงคิ้วใหม่และเส้นใหม่ขึ้นมานะคะ เราไม่ได้ใส่ยาชาเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ผิวลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะคะ ตอนแรกใช้เข็ม <coughs> ขอไป ตอนแรกใช้เข็มสิบไปแต่ว่าสีไม่เข้านะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์สิบสองนะคะ เพื่อให้สีที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่า อันนี้เป็น before นะคะ before เขานะ นี่ ก็จริงๆก็มีขนแหละ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก
คนน้อยอืมคนซ้ายน้อย
นะคะ อ่า อันนี้สร้างสรรค์คิ้วใหม่ขึ้นมาแล้ว คิ้วคู่นี้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เข็มที่ใช้เป็นเข็มแบบนี้ค่ะ เป็นเข็มสีชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็สังเกตไหมคะว่าปลายเนี่ยมันจะรวบนะ มันไม่ได้เปิดนะ ปลายไม่ได้ตัด ฉะนั้นการที่ปลายไม่ตัดเนี่ยค่ะ จะทำให้เวลาที่เรา control เส้นเนี่ย เรา control มันได้ดีนะคะ แล้วก็เส้นเนี่ยไม่แกว่งไปไหน ทำให้มือใหม่เวลาทำงานเนี่ยทำงานได้ดี ถ้าเกิดใช้เข็มแบบนี้นะคะ และตัวนี้นะคะซิลิโคนนิ่มนะ นี่แบบนี้มันจะนิ่มๆอย่างนี้นะคะ เวลาจับไปแล้วเวลา stroke ไปเนี่ย มันจะทำให้เราไม่เจ็บมือนะคะ ให้ดูขั้นตอนการทำและวิธีทำนะคะ ว่าเรากระตุกแบบไหน อาจารย์อาร์ตจะกระตุกเล็กๆสั้นๆนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือการที่เราลงเส้นเดิมเนี่ย ลงได้ไหมนะคะ อันนี้มีผลกับเข็มนะคะ เข็มมีผลอย่างมากนะ เพราะว่าถ้าเข็มสั่นเข็มส่ายหรือว่าปลายมันบานออกไปหรือถูกตัดออกไปเนี่ย ถึงแม้มันจะมีความพริ้วนะคะ แต่สำหรับอาจารย์แล้วเนี่ย อาจารย์มองว่า เอ่อ มันจะส่ายและทำงานได้ไม่ดี สำหรับอาจารย์นะต้องบอกอย่างนี้ก่อน นี่นะ อันนี้เราทำสปายสามนะคะ เพราะว่าสปายสามของ ของคิ้วผู้ชายเนี่ยมันจะเหมาะกว่านะคะ upper นิดๆค่ะ upper ประมาณสองจุดห้า
upper นิดๆอ่า
นะคะ คือลงที่ spine สามและ upper ไป สองจุดห้า เพราะว่าขนคิ้วเขาเนี่ยมันโค้งต่ำลงนะคะ อ่าเนี่ยค่อยๆกระดึบไปเห็นไหมเห็นสีทีละนิดละนิดละนิด ที่สำคัญคืออย่ากดหนักเพราะกดหนักจะมีเลือดนะคะ ที่เห็นแดงๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยาชาเลยนะคะ การที่เราไม่ใส่ยาชาเลยสีจะติดดีกว่า แล้วก็ความสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะว่าขนคิ้วแต่ละเส้นที่เอียงไปเนี่ยมันจะต้องโน้มไปในทิศทางของมันเองนะคะ อย่างเช่นคิ้วตรงนี้เนี่ย เห็นไหมคะ มันโน้มไปแล้วก็ต้องโน้มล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 ง แบบนี้ เนี่ยนะคะ แล้วจะได้ความธรรมชาติ เราจะไม่ใส่มันเยอะนะ เราจะไม่แซมเยอะ เราจะแซมแค่สองเส้นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เข็มเป็นขนาด สิบสองศูนย์หนึ่ง นะคะ สิบสองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ปลายรวบนะคะ อันนี้ของสถาบันคมมากนะคะ ก็ราคาก็ทั่วๆไปค่ะ กล่องละ ห้าร้อย บาทนะ ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบ อัน ฉะนั้นต้นทุนจะตกอันละ ยี่สิบห้า บาท เอ้ย อันเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าอ่า
อ่า หนึ่งคิ้วเราจะใช้ประมาณ สอง อันถึง สาม อัน ก็แล้วแต่ผิวหนาเหนียวแค่ไหน เห็นไหม ค่อยๆกระดึบนะคะ ถ้าหนามากเหนียวมากนะคะ เราก็ใช้ประมาณ เอ่อ เส้นแซมอีกอันนึงก็ได้ประมาณ สาม อัน จริงๆต้นทุนสักคิ้วเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ที่เหลือคือกำไรทั้งหมดเลย สีเนี่ยใช้ สอง หยดเอง ถ้าในกรณีเคสแบบสีฝุ่น เอ้ย เอ่อ microblade เอ่อ hair stroke นะคะ อ่า ธรรมชาติแค่ไหนลองดู นี่ อันนี้แซมขนอ่อนเล็กๆ เล็กๆ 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 ไปนะคะ หล่อเลยดูขนเยอะขึ้นเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวอาจารย์ไปสอนต่อ วันนี้ยังคงอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ จะกลับพรุ่งนี้ตอนดึกๆ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ทำงานเลย บินถึงเช้าทำงานเช้าเลย ใครที่จะสมัครเรียนนะคะ ก็วันที่ สิบสี่ ช่วง เอ่อ หลัง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเข้ามาได้เลยนะคะ มีสตาฟรออยู่ มีเจ้าหน้าที่ แล้วอาจารย์ก็ยังทำงานปกตินะคะ เที่ยวได้ก็ต้องทำงานได้ บ๊ายบายค่ะ